สิ่งล่อใจของ Chaos Holy Lotus ยังคงยิ่งใหญ่สิ่งนี้ทำให้พวกเขาสามารถเข้าสู่ Extreme ดาวเรียวได้อย่างรวดเร็ว เฉพาะเมื่อใครก้าวเข้าสู่ Extreme ดาวเรียวเท่านั้นที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ตอนนี้เจียงเชนได้แก้ไขวิกฤตแล้วสิ่งมีชีวิตจำนวนมากมีภาพลวงตาเกี่ยวกับ Chaos Holy Lotus อีกครั้ง ในบรรดาสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตที่จัดโดยจวงกี้นี่คือชายผู้แข็งแกร่งที่จุดสูงสุดของเฮงจิดาวจุดประสงค์ของเขาในการลอบเข้าไปคือเพื่อฆ่าเจียงเชน สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ Chaoyuan มีการเตรียมการอื่นๆก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหวชายที่แข็งแกร่งที่ Chaoyuan จัดเตรียมไว้ได้เคลื่อนไหวแต่ก็ไม่สำเร็จสิ่งมีชีวิตที่จัดโดยชาวฉีชื่อยาน WU ยาน WU เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตและเขายังลังเลว่าจะใช้โอกาสนี้เพื่อฆ่าเจียงเชนหรือไม่ อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งที่เจียงเฉินแสดงให้เห็นก่อนหน้านี้นั้นแข็งแกร่งเกินไปเขาไม่แน่ใจเลยสักนิดหากการลอบโจมตีล้มเหลวเขาจะต้องพบกับความตายช่วยชีวิตไว้ดีกว่าตายแบบนี้ หลังจากได้รับการถ่ายทอดเสียงจากเพื่อนร่วมทีมจักรพรรดิหยานก็ส่งเสียงทันที อย่ากังวล WU เทียน WU เทียนน่ากลัวเกินไปแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บในตอนนี้เราก็ไม่สามารถฆ่าเขาด้วยการลอบโจมตีได้เมื่อเขาได้รับโกรธเขาเราทุกคนต้องตายและยังมีสิ่งมีชีวิตบางตัวล้อมรอบเขา ดังนั้นเราอาจโจมตีไม่สำเร็จจำเว็บไซต์ http URL คันชู8สุทธิจักรพรรดิหยานไม่ต้องการเสี่ยงเช่นกันถ้าเจียงเฉินโกรธสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะต้องตายหากจักรพรรดิหยานไม่เคลื่อนไหว สิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ไม่กล้าเคลื่อนไหวเช่นกันพวกเขามองมาที่ฉันและฉันก็มองคุณ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าเช่นนี้ในไม่ช้าเจียงเฉินก็ระงับอาการบาดเจ็บในร่างกายของเขาชั่วคราว เขายืนขึ้นมองไปรอบๆยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าฉันคิดว่าสิ่งมีชีวิตบางอย่างจะโจมตีฉันในขณะที่ฉันกำลังรักษา จักรพรรดิหยานยืนขึ้นและพูดด้วยรอยยิ้ม หวูเทียนคุณล้อเล่นอะไรคุณช่วยเราเราจะโจมตีคุณได้อย่างไร เขาเรียกอย่างกระตือรือร้นราวกับว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากเจียงเชนยิ้มเบาๆเป็นทางเลือกที่ฉลาดที่จะไม่โจมตีสิ่งมีชีวิตเหล่านี้แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บแต่เขาก็ไม่ถึงแก่ชีวิต เมื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถูกยิงเขาสามารถฆ่าพวกมันได้อย่างง่ายดาย พี่หวูเทียนคุณทำลายรูปแบบได้ไหม ยูยูถามเธอถึงกับเปลี่ยนที่อยู่เป็นพี่ใหญ่หวูเทียนได้สิแต่คงต้องใช้เวลาสักหน่อยเจียงเชนเปิดปากของเขาและกล่าวว่า มันที่จริงรูปแบบนี้ต่ำกว่าการก่อตัวของดีโซเลตสตาร์มาก และเขาสามารถเจาะเข้าไปได้โดยตรงแต่เขาไม่ต้องการทำเช่นนี้เขาต้องแสดงชุดเต็ม เขาเดินไปที่ขอบของรูปแบบด้วยก้าวย่างยืนอยู่หน้าขอบและเริ่มแสร้งทำเป็นศึกษารูปแบบ หลังจากเล่นซอเป็นเวลานานเขาก็เริ่มทำลายรูปแบบและจากนั้นก็เปิดช่องว่างในรูปแบบและสิ่งมีชีวิตจำนวนมากรีบหนีออกจากบริเวณนี้ภูเขาแห่งความโกลาหลมีคนมากมายที่ทรงพลังมารวมตัวกันที่นี่ พวกเขาจ้องมองไปที่โลกดึกดำบรรพ์อย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถสัมผัสถึงสถานการณ์ในขบวนได้พวกเขากังวลมากและต้องการมาที่โลกดึกดำบรรพ์เพื่อดูสถานการณ์แต่เนื่องจากกฎของการแข่งขันพวกเขาจึงไม่สามารถรีบไปที่นั่นได้ มีเพียง Chaoyuan เท่านั้นที่สงบมากและมุมปากของเขาก็อดไม่ได้ที่จะยกยิ้มจางๆในขณะนี้การก่อตัวถูกเปิดออกและสิ่งมีชีวิตจำนวนมากก็พุ่งออกไปปรากฏขึ้น พวกเขาทะลวงผ่านรูปแบบและปรากฏตัวขึ้น เป็นไปได้อย่างไรขบวนนี้สามารถปิดกั้นทุกลมหายใจและแม้แต่ข้าก็มองทะลุผ่านไม่ได้พวกมันอยู่เพียงครึ่งก้าวพวกมันสามารถทำลายรูปแบบได้อย่างไร เมื่อเห็นสิ่งมีชีวิตพุ่งออกมาจากรูปแบบชายที่แข็งแกร่งหลายคนก็ตกตะลึง แต่เคออสยูอันก็อดไม่ได้ที่จะก้าวไปข้างหน้า2-3 ก้าวสีหน้าของเขาช่างเหลือเชื่อเป็นไปไม่ได้เขาอุทาน ไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติของคำพูดของเขาสิ่งมีชีวิตอื่นๆรู้สึกว่า Chaoyuan รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ที่พวกมันจะฝ่าฟันและจากไปแต่พวกเขารู้ความหมายที่แท้จริงของคำพูดของ Chaoyuan ในไม่ช้าสิ่งมีชีวิตที่รอดตายทั้งหมดก็ออกจากรูปแบบและปรากฏตัวในโลกดึกดำบรรพ์ลืมไปเลย การแข่งขันนี้ไม่มีอีกแล้ว จ่าววูเทียนนิสัยเสียมากนับประสาอะไรกับทีมจำนวนรวมของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่นี่ไม่เพียงพอที่จะฆ่าเขากลับกันเถอะ หลังจากหมดปัญหาสิ่งมีชีวิตจำนวนมากก็ยอมแพ้ เพราะพวกเขาได้พลาดโอกาสที่ดีที่สุดไป พวกเขาไม่ได้เคลื่อนไหวในขณะที่เจียงเฉินกาบาดแผลของเขา และตอนนี้พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะชนะ สิ่งเหล่านี้ออกจากโลกดึกดำบรรพ์อย่างต่อเนื่อง ฉากนี้ทำให้ชายผู้แข็งแกร่งแห่ง Chaos Mountain ตกตะลึง เกิดอะไรขึ้น เวลาแข่งขันยังไม่หมดทำไมถึงออกไป ชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้จากไปอย่างรวดเร็ว เปิดทางเดินที่ว่างเปล่าและกลับไปที่ Chaos Mountain ในไม่ช้าวิญญาณลัทธิเต่าครึ่งก้าวสุดโต่งกลุ่มนี้ก็กลับมาที่ Chaos Mountain และแน่นอนว่า Chaos WU เทียนซึ่งจุติโดยเจียงเชนก็อยู่ในหมู่พวกเขาด้วยใบหน้าของ Chaoyuan มืดมนมาก เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รู้สึกถึงลมหายใจของเดวิลอีเตอร์ในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะแก่ลงมากและจู่ๆก็กลายเป็นคนแปรปรวนเขารู้ว่าผู้กินปีศาจตายแล้วเขาไม่อยากจะเชื่อเลย Devouring Demon เป็นสุดยอดวิถีแห่งปฐพีบวกกับอาวุธวิเศษอันคมกริบและวิญญาณมรณะ12ตนแบบนี้ให้ตายได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นทันทีที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้กลับมา จักรพรรดิเคออสผู้เฒ่าแห่งเคออสแคลนยืนขึ้นและถามสิ่งมีชีวิตมากมายมองมาที่ฉันฉันมองเธอพวกมันมีสีหน้าลังเลใจไม่รู้ว่าควรจะพูดดีหรือไม่ ดวน WU เทียนอวตารของเจียงเชนยืนขึ้นและพูดว่ามีคนที่มีอำนาจทั้งหมดในโลกเพียงแค่พูดสิ่งที่คุณมีไม่ต้องกังวลเขาอยู่ในขอบเขตที่9ของดาวเรียวถ้าเขาไม่สบายใจเขาไม่ได้อยู่ยงคงกระพัน ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมา Chaoyuan ก็รู้ว่าเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยแล้ว อย่างไรก็ตามเขายังคงสงบและไม่พูดเทียเนอร์บอกฉันสิจักรพรรดิเคออสมองไปที่เจียงเชน เจียงเฉินเดินไปข้างหน้าปรากฏตัวต่อหน้าสิ่งมีชีวิตมากมาย และมองไปที่คนที่แข็งแกร่งจำนวนมากในปัจจุบัน ไม่จำเป็นต้องพูด ในขณะนี้เคออสยูอันยืนขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดมองไปที่ Chaoyuan ไม่เข้าใจว่า Chaoyuan หมายถึงอะไรจวน WU เทียนร่างอวตารของเจียงเชนมองไปที่หวนยูอันและพูดอย่างเฉยเมยงั้นให้ผู้อาวุโสใหญ่พูดเองฉันเอง จวนยูอันไม่ปฏิเสธและกล่าวว่ารูปแบบในโลกเดิมถูกจัดไว้อย่างดีฉันต้องการที่จะฆ่า WUW เทียนและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เข้าร่วมการแข่งขันโดยไม่ส่งเสียง ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาชายที่แข็งแกร่งหลายคนก็เปลี่ยนสีหน้าและพวกเขาทั้งหมดก็ตื่นตัว จักรพรรดิเคออสยังชำเลืองมองที่ Chaoyuan สีหน้าของเขาสงบมากและเขาถามว่าในฐานะผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลเราทำไมคุณถึงทำลายเทียนเอ๋อและทำไมคุณถึงทำลายสิ่งมีชีวิตที่เข้าร่วมการแข่งขัน ทำอะไรกันแน่คุณต้องการจะทำแน่นอนมันเป็นไปเพื่ออิสระและไม่ถูกจำกัดเพื่อครอบครองสวรรค์และโลกทั้งมวลและสร้างโลกใหม่ที่เจริญรุ่งเรืองเคออสยูอันไม่ได้ปิดบังอะไรเพราะเขาไม่กลัวอะไร เขาอยู่ในระดับที่9ของดาวเรียวอยู่ยงคงกระพันทางร่างกายและไม่มีใครสามารถทำลายเขาได้เจ้าเกี่ยวกับเรื่องตระกูลหยุนจริงหรือ จักรพรรดิเคออสพูดคำต่อคำไม่ฮวนหยวนกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลหยุนฉันกำลังมองหาวัสดุพิเศษจากนั้นฉันก็ล่าถอยเพื่อโจมตีอาณาจักรที่9ของดาวออฟฟรีดอมเคออสยูอันมองไปที่โรงไฟฟ้าหลายแห่งในปัจจุบัน เมื่อมองแวบเดียวมหาอำนาจเหล่านี้ล้วนถอยกลับชาวยูอันยิ้มเบาๆฉันต้องการใช้แผนการเพื่อฆ่าชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้และกระตุ้นความคับข้องใจระหว่างหลายเผ่าพันธุ์และความโกลาหลแต่ฉันล้มเหลวโดยไม่คาดคิดหากเป็นกรณีนี้ฉันจะคว้ามันและมอบโทเค็นอยู่ในมือของฉัน ได้ฉันจะไว้ชีวิตเธอตลอดชีวิต ขณะที่เขาพูดนั้นเขามองไปที่ WUW เทียนและถามว่าฉันอยากรู้จริงๆว่าเดวิลอีเตอร์ตายได้อย่างไร และด้วยความแข็งแกร่งของเขาใครจะสามารถฆ่าเขาได้ Chaoyuan ไม่ต้องการไปที่จุดนี้เขาไม่ต้องการเสียหน้ากับเคออส แต่เนื่องจากเขาฆ่าบรรพบุรุษของเคออสเขาก็ไม่มีทางออกฉันต้องการวางแผนทั้งหมดนี้อย่างลับๆตอนนี้มันเปิดออกแล้วมันชัดเจน ตอนนี้เขาแค่อยากรู้ว่าเดวิลอีเตอร์ตายได้อย่างไร ฉันฆ่ามันเจียงเฉินกล่าวเป็นไปไม่ได้จวนยูอันชี้ไปที่จวน WU เทียนตัวปลอมของเจียงเชนทันที และพูดว่าซุน WU เทียนขึ้นอยู่กับคุณหรือไม่แม้ว่าคุณจะเป็น Holy Body of Myriad Dao คุณก็อยู่เพียงครึ่งทางของอาณาจักรสุดขีดโมไนเป็นหนทางที่ดีที่สุดของโลก และยังมีดาบแปลกๆเล่มหนึ่งรวมทั้งวิญญาณที่ตายแล้ว12ดวงคุณคิดว่าคุณฆ่ามันหรือไม่ เจียงเชนไม่สนใจที่จะอธิบายอะไร อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันคือสิ่งที่เขาต้องการเห็น นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลที่ยืนอยู่ข้างๆเคออสยูอันเขาคือเคออสฉี จวนฉีเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่เขาจัดไว้ยังอยู่ตรงนั้น และเขาร้องทันทีว่ายาน WU เกิดอะไรขึ้น เมื่อยาน WU ได้ยินเขาถูกเรียกเขาก็ตัวสั่นไปทั้งตัวทันทีอย่าลืมอ่านใน HTTPURL ที่2หลังจากลังเลเล็กน้อยเขาก็ลุกขึ้นยืนและรีบมาที่ด้านข้างของฮุนยูอันและดังกี้และพูดว่าผู้อาวุโสผู้อาวุโสวิล WU ถูกฆ่าตายจริงๆอย่ามองไปที่อัจฉริยะของวิล WU ที่ก้าวไปสู่ขอบเขตสุดขีดเพียงครึ่งก้าว แต่เป็นของเขาความแข็งแกร่งแต่มันแข็งแกร่งมากยาน WU เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดในรูปแบบหลังจากได้ยินเรื่องนี้ผู้มีอำนาจของหลายเผ่าพันธุ์ก็ตกใจและอดไม่ได้ที่จะมองไปที่เจียงเฉินเคออสยูอันรู้คำตอบแล้ว เดมอนอีเตอร์เป็นผู้ช่วยเหลือที่ทรงพลังมากน่าเสียดายที่เขาตายแต่ตอนนี้เขาตายแล้วเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มากขนาดนั้น เขามองไปที่หลายเผ่าพันธุ์ในปัจจุบันและพูดอย่างเย็นชาทุกคนนี่คืองานบ้านของครอบครัวเคออสของฉันมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณถ้าคุณไม่อยากตายออกไปทันทีออกจากภูเขาโกลาหล เคออสยูอันต้องการคว้าโทเค็นเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมาก อย่างไรก็ตามเขายังไม่ได้รับอิสรภาพและอิสรภาพ ขณะเดียวกันแม้ว่าเขาจะสามารถเอาชนะ10อันดับแรกของเผ่าพันธุ์รวมถึงขุมพลังแห่งสวรรค์และหมื่นอาณาจักรได้ เขาก็จะต้องจ่ายราคาที่หนักอึ้ง สิ่งที่เขาคิดตอนนี้คือการควบคุมเคออสก่อนแล้วจึงมาที่ประตูแต่ละบานเพื่อขอโทเค็น ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาชายที่แข็งแกร่งหลายคนรู้สึกถอยหนีในใจ เนื่องจากนี่เป็นงานบ้านของเคออสแคลนฉันจะไม่เข้าไปยุ่งและออกไป ทันใดนั้นลัทธิเต๋าสุดโต่งก็ลุกขึ้นและจากไปพร้อมกับสาวกของเขา ถ้าใครไปก็จะมีคนที่สอง ในไม่ช้าชายที่แข็งแกร่งหลายคนรวมตัวกันที่เคออสเมลเทนจากไป ชายที่แข็งแกร่งของโซลแคลนกำลังรีบเขาลุกขึ้นยืนอย่างเร่งรีบและพูดเสียงดัง ทุกคนคุณออกไปไม่ได้และไม่มีใครออกไปได้ถ้าคุณออกไปวันนี้เคออสยูอันจะมาหาคุณแน่นอนถ้าคุณเป็นผู้ควบคุมเคออสแคลนในอนาคตฆ่าทุกคนทีละคน Chaoyuan หัวเราะเสียงดังและพูดว่า ฉันไม่ได้เป็นศัตรูกับพวกคุณทำไมฉันต้องทำลายพวกเขาด้วยฉันแค่ต้องการเหรียญตราตราบใดที่10เผ่าพันธุ์หลักมอบเหรียญให้ ทุกคนก็จะอยู่อย่างสงบสุขและ10เผ่าพันธุ์หลักจะอยู่ร่วมกัน สถานการณ์ดำเนินไปเป็นเวลานานและ อัญญประกาศคู่ เขาเปลี่ยนเรื่องและพูดว่า ทางแห่งสวรรค์ที่วุ่นวายกำลังเผชิญกับเผ่าพันธุ์มนุษย์และโชคของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากสถานการณ์นี้ไม่ได้รับการแก้ไขเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็จะสูงขึ้น บัดนี้สวรรค์และโลกต้องการฉันจะรับผิดชอบ และฉันจะเป็นผู้นำหลายเผ่าพันธุ์เพื่อปราบปรามมันอีกครั้ง แต่รอง เคออสยูอันกล่าวว่าความทะเยอทะยานของเขานั้นสูงส่งมาก โดยบอกว่ามีไว้เพื่อสวรรค์และโลก และนั่นคือการปราบปรามเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกครั้ง Chaoyuan คุณคิดว่าคุณสามารถยั่วยุ10อันดับแรกได้หรือไม่ แม้ว่าเจ้าจะบ่มเพาะจนถึงขอบเขตที่9ของดาวออฟฟรีดอมเจ้าก็ไม่มีความแข็งแกร่งและไม่มีคุณสมบัติ ปรมาจารย์ของ10อันดับแรกพูดกัน เรื่องนี้มุ่งเป้าไปที่พวกเขาโดยตรง และพวกเขาจะถอยไม่ได้ ถึงเวลารวมตัวกันแล้วมิฉะนั้นเมื่อ Chaoyuan เข้าควบคุม Chaos Clan เขาจะพ่ายแพ้ทีละคน เผ่าพันธุ์ที่ไม่รวมอยู่ใน10อันดับแรกได้รับการประกาศแล้ว นี่คือการต่อสู้ระหว่าง10อันดับแรก พวกเขาไม่ต้องการมีส่วนร่วมพวกเขาเลือกที่จะเงียบหรือเลือกที่จะจากไป อย่างไรก็ตามพวกเขาส่วนใหญ่เลือกที่จะจากไป เมื่อเผ่าพันธุ์เหลือมากขึ้นเรื่อยๆ เผ่าพันธุ์อื่นก็เลือกที่จะออกจาก Chaos Mountain และอยู่ห่างจากการต่อสู้ครั้งนี้ ในไม่ช้าก็เหลือเพียง10การแข่งขันที่นี่ ตั้งแต่ต้นจนจบจักรพรรดิเคออสไม่ได้พูดเขาเฝ้าดูสถานการณ์ในที่เกิดเหตุ เมื่อมองดูการแข่งขันที่เหลืออีก10เผ่าจักรพรรดิเคออสก็ยืนขึ้นและพูดว่า สหายดิสคุณควรออกไปก่อนงานบ้านของเคออสของฉันฉันควรจัดการเอง จักรพรรดิเคออสคุณล้อเล่นหรือเปล่า ถ้า Chaos Clan ไม่สามารถแก้ปัญหา Chaoyuan หลังจากที่เรากลับไปเราจะรอให้ Chaoyuan นำผู้แข็งแกร่งไปที่ประตูหรือไม่ ผู้เฒ่าของโซลแคลนกล่าวอย่างเย็นชา จักรพรรดิเคออสดูเย่อหยิ่งและกล่าวว่า หากเจ้ายังแก้งานบ้านไม่ได้พวกเราเคออสมีคุณสมบัติอะไรถึงเรียกว่าเผ่าพันธุ์แรกในสวรรค์และโลกได้ ไม่ต้องกังวลข้าจะจัดการให้แน่นอนให้คำอธิบายที่น่าพอใจแก่คุณ หลังจากความขัดแย้งภายในของ Chaos Clan ได้รับการแก้ไขฉันจะมาแก้ไขเป็นการส่วนตัว Emperor Chaos เป็นผู้เฒ่าผู้ลึกลับและต่ำต้อย สวรรค์และโลกทั้งหมดรู้ว่าผู้นำของ Chaos Clan คือ Chaos Emperor แต่พวกเขาไม่เคยเห็นเขาเคลื่อนไหว เพราะเขากลายเป็นปรมาจารย์แห่งความโกลาหลหลังจากการต่อสู้ในดินแดนบรรพบุรุษ ทั้งหมดที่ฉันรู้ก็คืออาณาจักรของเขาอยู่ที่สุดขอบโลก ส่วนคนอื่นๆไม่มีใครรู้ ตอนนี้จักรพรรดิเคออสได้ก้าวไปข้างหน้าหลายเผ่าพันธุ์มีข้อสงสัยในใจของพวกเขา ปรมาจารย์หลายคนกำลังสื่อสารกัน หลังจากการแลกเปลี่ยนสั้นๆพวกเขาเลือกที่จะจากไป แม้ว่าพวกเขาจะจากไปแต่พวกเขาก็สร้างพันธมิตรอย่างลับๆหากความขัดแย้งภายในของ Chaos Clan ไม่ได้รับการจัดการที่ดี Chaoyuan จะพาผู้ที่แข็งแกร่งไปขอโทเค็น ไม่ว่าคุณจะไปเผ่าไหนเผ่าพันธุ์อื่นๆจะสนับสนุนพวกเขาอย่างรวดเร็วและต่อสู้จนตัวตายกับ Chaos Clan โอเคไปกันเถอะจักรพรรดิเคออสฉันหวังว่าคุณจะจัดการกับเรื่องเคออสหยวนอย่างประนีประนอมได้ปรมาจารย์ของเผ่าพันธุ์อื่นกล่าวอำลาทีละคนในไม่ช้ามีเพียงสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลเท่านั้นที่ถูกทิ้งไว้ที่นี่เคออสยูอันขมบดคิ้วเล็กน้อยเช่นกันเขามีความสงสัยโดยธรรมชาติแต่ตอนนี้จักรพรรดิเคออสมีความมั่นใจและสงบมากเขายังมีลางสังหรณ์ที่ดีในใจของเขาด้วย Emperor Chaos มีไพ่อะไรบ้างอย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาว่าบรรพบุรุษถูกเขาฆ่าไปแล้วและบรรพบุรุษปัจจุบันถูกแกล้งโดยผู้ใต้บังคับบัญชาบวกกับความแข็งแกร่งของเขาเองเขาจึงไม่มีอะไรต้องกังวลพระสังฆราช Chaoyuan มองไปที่จักรพรรดิเคออสและพูดว่าในที่สุดก็เรียกคุณว่าปรมาจารย์อย่าบอกว่าฉันไม่ได้ให้ทางรอดแก่คุณมอบตำแหน่งปรมาจารย์จากนั้นยกเลิกการฝึกฝนของคุณฉันจะเลือกภูเขาแห่งจิตวิญญาณสำหรับคุณในตระกูลเคออสให้คุณเกษียณอย่างสบายใจและใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลผู้อาวุโสของเคออสแคลนทุกคนดูสง่างามผ่านไปไม่ถึง1หรือ2วันแล้วตั้งแต่ความขัดแย้งภายในของเคออสแคลนได้ต่อสู้อย่างลับๆมานับปีไม่มีใครคิดว่าวันหนึ่งพวกเขาจะฉีกหน้าออกจากกันและเป็นผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำลายการหยุดชะงักจักรพรรดิเคออสถอนหายใจเล็กน้อยและพูดว่าชุนยูอันคุณรู้หรือไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณรู้หรือไม่ว่าการรวบรวมกุญแจและปลดปล่อยแพนซานหมายความว่าอย่างไรคุณคิดว่าคุณสามารถเอาชนะแพนซานได้หรือไม่แน่นอนฉันรู้ฮวนหยวนพูดอย่างเย็นชาปัญชานถูกผนึกชั่วนิรันดร์และความแข็งแกร่งของเขาน้อยกว่า1 ใน 10ของความมั่งคั่งของเขา ตอนนี้เขาอ่อนแอมากและฉันจะทำลายเขาได้เมื่อเขาเป็นอิสระและไม่ถูกควบคุมขณะที่เขาพูดนั้นเขาชี้ไปที่จักรพรรดิเคออสและกล่าวหาเขาว่าเผ่าของเราแข็งแกร่งที่สุดแต่คุณในฐานะผู้อาวุโสสูงสุดกำลังพักผ่อนและพักฟื้นเราควรดำเนินการกับเผ่าพันธุ์อื่นและทำให้โกลาหลเป็นเผ่าพันธุ์เดียวในสวรรค์และโลกนับไม่ถ้วน